สวัสดีทุกท่านและขอบคุณที่กดติดตามให้กันนะคะ คลิปนี้เราก็จะกลับมาแบ่งปันการพับเหรียญโปรยทานแบบดอกชบาค่ะ ซึ่งเราได้พับตัวอย่างมาให้ดูเป็นแบบนี้นะคะ ก็สวยงามค่ะ แล้วก็เหมาะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดทำนะคะ เราก็มาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ ริบบิ้นวันนี้ที่เราเตรียมมานะคะ เราจะเตรียมมาเป็น2แบบนะคะ ก็คือสีขาวล้วนกับสีชมพูลายดอกชบาค่ะ ทั้งสอง สีนี้นะคะ เราจะ ใช้ริบบิ้นเบอร์2ค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่ประมาณ 46 เซนติเมตรหรือประมาณ 18 นิ้วนะคะ เราจะใช้ สีละ2เส้นค่ะ เราจะตัดปลายแหลมทั้ง2ด้านแบบนี้นะคะ แล้วก็ มีเหรียญค่ะ ตัวนี้ ดอกตัวนี้นะคะ มันจะใช้ได้แค่เหรียญบาทกับเหรียญ2บาทค่ะ เพราะว่า ส่วนตรงที่ใส่เหรียญนะคะ ก็คือจะเป็นตรงนี้ มันจะเล็กนะคะ มันไม่สามารถใส่เหรียญใหญ่ได้นะ แล้วก็จะมีกรรไกรค่ะ กรรไกร ตัวนี้จะเป็นกรรไกรตัดโค้งนิดนึงนะคะ แล้วก็ จะมีกรรไกรซิกแซกเพิ่มมาค่ะ เพื่อ ที่จะมาตัดตกแต่งให้ได้ลวดลายแบบนี้เพิ่มความสวยงามนะคะ แบบนี้ เราก็มาเริ่มต้นพับกันเลยค่ะ เริ่มจาก นำริบบิ้นทั้ง4เส้นนะคะ ที่เราเตรียมมานี้ พับเข้าด้วยกัน ประกบเข้าด้วยกันแบบนี้นะคะ แล้วก็พับเข้าค่ะ ประมาณ 5 นิ้วนะคะ หรือกะประมาณเอา ประมาณนี้นะ แล้วก็กดตรงนี้ให้เป็นรอยเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำฐาน4ค่ะ โดยการทำสลับสีกันนะคะ ก็คือ เราเริ่มจากสีไหนกันก็ได้นะคะ เริ่มจากสีขาว ทีนี้เราก็จะสลับเป็น ตัวสีชมพูค่ะ แล้วก็จะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็สีชมพูค่ะ สีชมพูตัวนี้นะคะ เราก็จะสอดเข้าไปในรูของเส้นสีขาวหรือเส้นแรกนะ แล้วก็ดึงเส้นด้านบนค่ะ มาทำคล้อง เส้นที่3แบบนี้นะ แล้วก็มาดึงกระชับริบบิ้นให้มัน พอดีกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะ ใส่เหรียญค่ะ เราจะใส่เหรียญในขั้นตอนนี้เลยนะ ใส่ไว้ตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะพับเก็บเหรียญนะคะ เริ่มจากเส้นทางขวามือก่อนนะคะ ที่เราถนัด ก็พับไปทางซ้ายค่ะ กดตรงนี้ให้เป็นรอยเลยเพื่อล็อกริบบิ้นนะคะ ด้านล่างค่ะ เส้นด้านล่างที่เป็นเส้นสั้นนะคะ เราจะพับเส้นสั้นก่อนนะ ก็พับขึ้นด้านบนค่ะ ให้มันทับเส้นที่1นะคะ แล้วก็กดตรงนี้ให้เป็นรอย เส้นถัดมาจะเป็นเส้นนี้ค่ะ เส้นทางซ้ายนะคะ เส้นด้านบนนะ พับมาทางขวาแบบนี้ นะคะ แล้วก็กดให้เป็นรอยค่ะ เส้นถัดมาจะเป็นเส้นนี้นะคะ พับลงมาค่ะแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราจะเอาเส้นที่เราเพิ่งพับล่าสุดเนี่ยค่ะ สอดเข้าไปใต้เส้นแรกที่เราพับนะ เสร็จเรียบร้อยก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ เหรียญนะคะ มันยังเก็บไม่สนิทเนาะ เนี่ยค่ะ มันยัง เห็นเหรียญอยู่ เราก็กลับด้านมาค่ะ กลับด้านมาให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็พับเหมือนเดิมเลยค่ะ ขวาไปซ้ายค่ะ พับเสร็จแล้วกดให้เป็นรอยค่ะ แล้วเราก็เอาสอดไปใต้ริบบิ้นตรงนี้เลยนะคะ เพื่อล็อกริบบิ้นเลยนะ เสร็จแล้วเส้นด้านล่างค่ะ ตรงนี้เส้นสั้นนะคะ เรายังพับเส้นสั้นอยู่ พับขึ้นด้านบนค่ะ กดตรงนี้ให้เป็นรอย แล้วก็ สอดเก็บริบบิ้นค่ะ แบบนี้ เส้นนี้ค่ะ ต่อมาเป็นเส้นนี้นะคะ ก็พับมาทางขวาค่ะ แล้วก็สอดเก็บค่ะ แล้วก็ด้านบนค่ะ พับลงมา กดให้เป็นรอยค่ะ แล้วก็สอดเก็บนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เส้นนี้เราจะพักไว้ก่อนนะคะ เราก็กลับด้านมาค่ะ กลับด้านมา เราจะเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เส้นนี้เพื่อความถนัดมือนะ เราก็บิดขึ้นไปด้านบนแบบนี้ค่ะ บิดมาด้านหน้า นะคะ บิดมาด้านหน้าขึ้นไปด้านบนแบบนี้ นะ แล้วก็โค้งริบบิ้นลงมาค่ะ โค้งริบบิ้นลงมาสอดตรงช่องข้างๆตรงนี้เลย แล้วเราจะเอามือซ้ายช่วย ดันไว้นิดนึงนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ แล้วก็ ค่อยๆดัน กลีบให้ได้ลักษณะแบบนี้นะ ดูอีก ครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ หมุนให้ริบบิ้นไปทาง ชี้ไปทางซ้ายนะคะ เราก็บิดริบบิ้น ขึ้นมาด้านบนแบบนี้หนึ่งครั้ง เอามือซ้ายช่วยดันไว้นิดนึงค่ะ แล้วก็โค้งริบบิ้นลงมาแบบนี้นะคะ สอดช่องข้างๆของตัวเองแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วริบบิ้นก็จะขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะ เราก็ดึงปลายมาค่ะ แล้วก็ค่อยๆดันจัดกลีบค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย เหลืออีก2เส้นเราก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงกระชับริบบิ้นจัดกลีบให้มันเท่ากันนะคะ เราดูแล้วเท่ากันแล้วนะ ทีนี้ริบบิ้นทั้ง4เส้นค่ะ ขึ้นมาด้านบนแล้วนะคะ เราก็จะมาทำเกสรค่ะ วิธีทำเกสรเราจับมา1เส้นค่ะ เส้นนี้นะคะขึ้นมาด้านบนแบบนี้ เส้นต่อมาจะเป็นเส้นทางขวา เราก็ ทับขึ้นแบบนี้นะคะ ทับขึ้นเส้นแรกแบบนี้ เส้นต่อมาจะเป็นเส้นนี้ก็ทับขึ้นค่ะ แล้วก็เส้นที่4นะคะ เราทับขึ้นแต่เราจะทำแบบ โค้งๆแบบนี้นะคะ ให้ได้ลักษณะแบบนี้ แล้วก็ เอามือขวาค่ะ คว่ำมือแบบนี้นะ แล้วก็จับค่อยๆรวบริบบิ้นทั้ง4เส้นเข้าด้วยกัน แล้วเราก็จะใช้ มือซ้ายค่ะ ช่วยกด ด้านบนริบบิ้นตรงนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆไล่ให้ริบบิ้นทั้ง4เส้นมารวมตัวกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆหมุนค่ะ ค่อยๆหมุนให้ได้ประมาณ1รอบแบบนี้นะคะ แบบนี้ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะ สอดทำเกสรริบบิ้นค่ะ เราก็จะเอา3เส้นนะคะ จับไว้ทางซ้ายก่อนแบบนี้ แล้วเราจะปล่อยมา1เส้นค่ะ เราจะหงายขึ้นแบบนี้เลยค่ะ หงายริบบิ้นขึ้นแบบนี้นะ แล้วเราก็จะสอดไปตรงช่องใต้ เส้นที่เราเพิ่งทำเกสรเนี่ยค่ะ สอดตรงนี้เลย แล้วปลายริบบิ้นนะคะ มันก็จะออกตรงช่องนี้นะ เนี่ยค่ะ เราก็เห็นปลายละ เราก็ค่อยๆดึงมาค่ะ ค่อยๆดึง ก็ให้ได้ประมาณนี้ก่อนนะคะ เส้นถัดมาเราก็ปล่อยมา1เส้นค่ะ แบบนี้ แล้วเราก็หงายริบบิ้นค่ะ แบบนี้นะ แล้วก็สอดริบบิ้น เข้าไปตรงช่องนี้ค่ะ เพื่อให้ปลายริบบิ้นนะคะ ออกมาตรงช่องนี้นะ เราก็สอดแบบตรงๆเลยค่ะ เราไม่ต้องสอดเฉียงแต่อย่างใดนะคะ มันก็จะออกตรงช่องนี้ เราก็จะค่อยๆดึง ได้แล้วนะคะ ก็เหลืออีก2เส้นเราก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ครบแล้ว ทีนี้เราก็ค่อยๆดึงริบบิ้นให้ จัดให้มันเข้ามุมสวยงามนะคะ แบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้ง4เส้นสวยงามแล้วค่ะ เกสรสวยงามแล้วนะ ก็ เราก็จะมาทำกลีบ ด้านนอกนะคะ ง่ายๆค่ะ เริ่มจากเส้นนี้ก่อนนะคะ เราจะเอาริบบิ้นค่ะ ขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะ แล้วก็บิดมาด้านข้างแบบนี้ค่ะ บิดมาด้านหน้าให้ไปทางขวาแบบนี้นะ แล้วก็หมุนนิดนึงค่ะ แล้วก็เอามือซ้ายช่วยจับไว้นิดนึงนะคะ แล้วก็บิดลง แล้วก็สอดใต้เกสรที่เราเพิ่ง ทำเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เนี่ยค่ะ สอดในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วปลายริบบิ้นมันก็จะไปออกตรงด้านหลังตรงนี้นะคะ เราก็จะ ดึง จัดกลีบเรียบร้อยนะคะ กลีบแรก กลีบถัดมาค่ะ เราจะทำเส้นนี้นะคะ เห็นไหม พอเวลาเราทำเสร็จนะคะ เส้นถัดมามันก็จะขึ้นมาอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เราก็บิดมาด้านหน้าหนึ่งครั้งแบบนี้ค่ะ แล้วก็อ้อมเกสร หรือว่าอ้อมกลีบแรกที่เราทำตรงนี้นะ แล้วก็บิดไปด้านหลังหนึ่งครั้งแบบนี้ค่ะ แล้วก็เราจะสอดไปใต้เกสรที่เราเพิ่งทำเมื่อสักครู่นี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วปลายริบบิ้นก็จะไปออกตรงช่องด้านหลังตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อย มันก็จะมาเป็นเส้นคู่แบบนี้แล้วนะคะ เส้นนี้เราจะไม่เห็นเนาะ เพราะว่า เส้นนี้เราตรงนี้เรายังไม่ทำมันก็เลยยังไม่เห็นเป็นเส้นคู่นะคะ เส้นถัดมาเราจะทำเป็นเส้นนี้นะ เราก็บิดมาด้านหน้าหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็บิดไปด้านหลังหนึ่งครั้งแบบนี้ สอดใต้เกสรค่ะ เรียบร้อย แล้วก็ค่อยๆดึงจัดกลีบค่ะ ได้แล้วนะคะ ทีนี้เหลือเส้นสุดท้ายค่ะ เราก็ทำเหมือนกันเลย บิดมาด้านหน้าหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็อ้อม ให้กลีบนี้นะคะ มันอยู่ด้านใน แล้วก็บิดไปด้านหลังหนึ่งครั้งแบบนี้ แล้วก็สอดใต้เกสรค่ะ พยายามสอดให้ ปลายริบบิ้นออกมาตรงนี้นะ ง่ายๆค่ะ ไม่ยากเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยงาม เราก็จะมาดึงกระชับ กลีบจัดกลีบให้ทั้ง4กลีบมันเท่ากันนะคะ เพิ่มความสวยงามเนาะ เนี่ยค่ะ หรือว่า เราจะ โอเคดูแล้ว โอเคสวยงามแล้ว เราก็พอเท่านี้นะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เราจะมาตัดแต่ง ริบบิ้นกันนะคะ อันนี้นะ เราก็กลับด้านค่ะ ด้านหลังก็จะมี ลักษณะเป็นแบบนี้นะ เราก็ ตัดเลยค่ะ ตัดจากมุมไหนกันก็ได้ หรือตัดแบบไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เราจะตัดแบบ เป็นเหลี่ยมแบบนี้ให้ดูนะ เนี่ยค่ะ สวยงาม ค่อยๆตัดทั้ง4ด้านให้ ริบบิ้นมีความเท่ากันแบบนี้นะ เรียบร้อยค่ะ ด้านล่างก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ด้านบนจะเป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยง่ายๆค่ะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ก็เพื่อนๆชอบก็ลองทำตามกันดูได้นะ ก็ลองไปสลับสีเปลี่ยนลายริบบิ้นกันดูได้ค่ะ ตามชอบเลย คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่กดติดตามให้เรานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ